สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Litar Story Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการ Unbox Plant นะคะ แกะกล่องต้นไม้ออนไลน์นะคะ ก็อันนี้เป็น อี พี สอง แล้วนะคะ ซึ่งต้นไม้ที่เราจะ Unbox ในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ต้นค่ะ ต้นแรกเนี่ยได้แก่บอนสีนางไหมนะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ฮอตฮิตในตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาบางต้นเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้เราก็ได้เป็นต้นเบบีมานะคะ อยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แม่ค้าก็แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้น้องมีสองใบนะคะ เหมือนใบอีกใบหนึ่งเนี่ยจะเล็กๆหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องด้วยนะคะนี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นบอนสีนางไหมนะคะ ที่เราสั่ง F จาก Facebook มานะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือกระถางที่เราจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ดินสำหรับปูปุ๋ยนะคะ ก็จะใช้เป็นปุ๋ยออสโมโคสสุดเสมอนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาต้นไม้หรือต้นบอนสีของเรานะคะ ลงปลูกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมเอาต้นไม้ออกจากกระถางเก่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะล้างดูรากนะคะ แล้วก็ดูระบบรากนะคะว่าดีหรือเปล่า ก่อนที่จะเอาลงปลูกค่ะตอนนี้เราก็ล้างรากเสร็จแล้วนะคะ ก็จากหัวของของบอนสีตัวนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นการแยกหน่อมานะคะ เพราะว่าดูจากชิ้นหัวนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ สำหรับต้นต้นนี้นะคะ สำหรับต้นนี้ที่ได้มานะคะ ก็สีค่อนข้างที่จะกัดสวยนะคะ แต่เดี๋ยวลิต้าอาจจะเล็มใบที่น้องมีรูนะคะ ออกนะคะ เพื่อให้น้องแทงยอดใหม่ขึ้นมานะคะ มาถึงต้นที่สองกันนะคะ ต้นที่สองก็จะเป็นการห่อแบบตะกร้านะคะ อันนี้ค่าขนส่งก็จะแพงนิดนึงนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็น่าจะเป็นค่าส่งรวมกับตะกร้าด้วยนะคะ อันนี้ที่สั่งมานะคะ ก็จะเป็นตัวบอนสีนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นบอนนำเข้าจากจีนนะคะ พอดูลักษณะของใบแล้วก็สีเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นสีที่เข้มแล้วก็ฉูดฉาดนะคะ อันนี้ก็ลิตาไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับบอนสีว่าอันไหนเป็นบอนจีนหรือว่าบอนไทยนะคะ แต่ดูลักษณะแล้วน่าจะไม่ใช่บอนไทย เพราะว่าเขาชื่อว่าแฟนตาซีนะคะสำหรับตัวลิตาเองนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าบอนที่ซื้อมานะคะ จะเป็นบอนนอกหรือว่าจะเป็นบอนไทยนะคะ จะเป็นบอนจีนบอนไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสีหรือลักษณะของใบหรืออ่าทรงต้นเนี่ย ถ้าถ้าชอบก็ซื้อเลยค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นของที่ไหนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะที่ลิตาซื้อมานะคะ เพราะว่าสีของเขานะคะค่อนข้างเข้ม ลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะมีความมันวาวนะคะ แล้วก็ราคาที่ได้มานะตอนนั้นก็อยู่ที่สามร้อยหกสิบบาทนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีของเรานะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ต้นแรกเนี่ยก็คือต้นบอนสีนางไหมนะคะ ตอนนี้น้องมีใบออกมาอีกหนึ่งใบนะคะ ก็ใบกำลังกัดสีเลยค่ะ ส่วนต้นที่เป็นบอนสีแฟนตาซีนะคะ ตอนนี้ก็มีใบใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ใบค่อนข้างแข็งแรงค่ะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Litar Story Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ